เมื่อกี้สมุทรปราการแตกไปนะครับนะมือหนึ่งมาตรพุทธของเราครับเพิ่งมาใหม่ครับนี่พม่าหรือเขมรก็ไม่รู้นะครับทรงนี้ครับ
เขมรครับเขมร
เอาแล้วเช็ดไปแล้วโอ้โห ลงดีครับเพื่อนโอ้โหมันหายไปไหนแดง แดงมันหายอยู่นี่ครับเพื่อนโอ้โห
เอาไหมผมทำ
มายังไงเนี่ยครับมาหลอกกินตังค์พวกเราครับเนี่ยเขาเพิ่งมาวันแรกนะครับมือหนึ่งมาตรพุทธครับลูกนี้ครับ น้ำเงินหลุมงมขวามือครับลูกนี้เจ้าไหมครับ เอาหายไปโอ้โห
น้ำไผ่บัน
นิดเดียวครับเพื่อนๆครับอ่ะต่อด้วยนี่นะครับ เอฟ ซี เยอะครับนี่นะครับมือหนึ่งน้องแทบ
โอ้ย
โอ้ย
หน้าความบาน บูละมด
กุลเมดวัฒนาน้องแฟบว่ากุลเมด อยู่ยังไงเริ่มเคลียร์ชมพูไหมน่ะ
ไม่มีจริงครับ
อ๋อลงไหมน่ะลงไหมน่ะอ๋อ
เอาขจร
จอแล้วฮะ มือรับแขกของเรา ไม่เอาครับเพื่อนๆครับลูกนี้ไม่เอาครับ
มีสักบาท
สี่สิบ
โอ้
เม็ดละสี่สิบครับเพื่อนๆครับเม็ดละสี่สิบครับน้องแฟบได้ลูกจอแล้วครับ
ก็เด่นข้าวเมียดูดิ
หนึ่งเม็ดโอ้โห สวยครับ
มากเนาะ
ได้มาหนึ่งเม็ดแล้วครับ เม็ดสองจะเอาไหมครับเม็ดสองจะเอาไหม หวานเจี๊ยบอุ้ยหมูกนิดเดียวครับ
มาแต่เช้า
มาแต่เช้ามาแต่เช้าเออ
ขีดแดงอยู่กิน
ฟองน้ำหูบอกมาแต่เช้า อ้าวว่าไง ฟองน้ำหูจดจดจ้องจ้อง
เฮ้ยมาแต่เช้าเลยแบบเนี้ย
จดจดจ้องจ้องจะเอาหลุมไหนจะเอารูไหน
สองหลุมเลยเลยนั่น
อ่ะลูกนี้สู้ได้ครับเพื่อนๆครับลูกนี้ครับ
ดำ
ไปแล้วครับหวานโอ้โห
ดำ
บางกว่านิดเดียวครับ
กันดี
เนี่ยบอกกันดีอีกครับฟองน้ำหูบอกว่ากันดีนี่ฮะน้องแฟบครับกำลังออกคิวครับจดอย่างนี้ก็น่าจะเอาแล้วฮะหลุมไกลฮะยาวๆ วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วอุ้ยบางกว่านิดเดียวแล้วขาวอยู่ยังไง
ดีกันดี
ขาวติดเที่ยงยังกันดีอยู่นะครับ
อ้าวลูกนี้จะวางสนุกแล้ว
น่าจะกันนะ ของน้ำหูน่าจะวางนะนี่แหละครับหลังช็อกเลยไหมนะหลังช็อกเลยไหมนะโอ้โห โผล่นิดเดียวครับอ้าวแล้ว น้องแฟบนี่ครับได้จอ ลูกยาวๆว่าไงอ้าวบางกว่าอีก
คนจังบักสังเนี่ย
อ่าจังบักสังขอบใจวาสันนะขอบใจวาสันนะ
โกงเลย จังบักสังเนี่ย
เจ้าลูกไหนครับมือรับแขกของเรา
เห็นบอกผมไกล
สู้หลุมไกลนะฮะ แดงข้างชมพู ไปแล้วอู้ ยังหนาอยู่
ขอบคุณ
หนาอยู่แล้วจอด้วยครับลูกนี้ครับ
แต้มมาแต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ต้องมาจ่อด้วยลูกนี้เอาเอาเลี้ยงยากอะไรเลี้ยงเยอะเดี๋ยวเหลี่ยมเสียน้องแฟบ น่าจะเอาแล้วฮะตัวคิวอย่างเงี้ยอุ้ยบาง
โอ้ย
บางแล้วอยู่ยังไง
กันดีกันดี
กันดีกันดี
ตรงนี้น่าจะเล่นหลุมกลางนะ
ดูทรงแล้วน่าจะเช็ดหลุมกลางแหละลูกนี้ครับ
รับขาวด้วยครับรับขาวด้วย รับขาวหน่อยรับขาวหน่อย
ไปแล้วแดงหายไป
โอ้
ยังบักสัง
ดำจออีกครับลูกนี้ครับหน้าบ้านเลยฮะดำครับ
เงินนู่นแล้วตรงนิ้ว
ไม่เอาดำครับอ๋อมีชมพูครับลูกนี้ครับมีชมพู อุ้ยปักไปสิ ปักไปสิจิกไป
เอาลงมาอีก
อยู่ยังไงโอ้โห มีสามเม็ดครับเพื่อนๆน่าจะมีสามเม็ดครับ เม็ดสามจะมาไหมครับ โอ้ย แล้วไหลจ่อหลุมกลางอีกนะครับตรงนี้ครับ
เอาไม่เอาเลย
อ่ะน้องแฟบจะถอนทุนคืนได้ไหมครับเนี่ย
เอาแล้วครับทีนี้ก็กลับมากินน้ำเงินต่อนะครับเบาๆ
สวยโอ้ยบางบาง
ได้แล้ววะ